องค์ประกอบหลักของกองทุนฟื้นฟูว่ามันมีอะไรบ้างจึงประกอบมาเป็นกองทุนฟื้นฟูตามมาตราห้าเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยวันนี้เนี่ยองค์กรเกษตรกร จะขาดปฏิสัมพันธ์กับ อนุกรรมการ ซึ่งยังไม่เข้าใจก็ยังเข้าใจว่า เสมือนหนึ่งในอำเภอถ้าไปที่อำเภอไม่จบก็ไปที่ไปที่จังหวัดอย่างนี้เป็นต้นซึ่งต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนะครับว่า ในขั้นตอนไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนก็ตามสำนักงานสาขาจังหวัดจะต้องมีบทบาทหน้าที่ต่อไปนี้จะต้องเป็น เป็นจุดเริ่มต้นของฐานข้อมูล ท่านมาสำนักงานใหญ่เองเนี่ยนะครับท่านก็ต้องย้อนกลับไปที่สำนักงานสาขาเพราะนั้นวันนี้เนี่ย ต้องเรียนบอกพี่น้องนะครับว่าในขณะที่ปัญหาเยอะแล้วก็ปัญหาไม่ใช่นิดหน่อยที่ที่เกิดขึ้นระหว่าง ที่ว่างเว้นอนุกรรมการหรือรักษาการของอนุกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุกรรมการตายบ้างเสียชีวิตบ้างโยกย้ายบ้างในส่วนนั้นครับ มันก็เลยเกิดปัญหาว่าองค์ประกอบในส่วนของคณะกรรมการ ระดับจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นสามบอร์ดนะครับระดับจังหวัดเนี่ยไล่ตั้งแต่บริหารหนี้และคณะกรรมการ ชุดใหญ่เขาทำหน้าที่แทน ในภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบอำนาจไปสิบเอ็ดข้อเนี่ยนะครับเขาจะไปทำหน้าที่เสมือนมึง ว่าองค์ประกอบหลักเนี่ยต้นหลักของมันก็คือ เขาจะ เป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุดในกองทุนฟื้นฟูก็คืออนุกรรมการจังหวัดเป็นการทำฐานข้อมูลมาตั้งแต่ต้นสำนักงานใหญ่เนี่ย จะเป็นแค่เพียงเสมือนหนึ่งหน่วยงานให้การบริการกับหน่วยจังหวัดต่างๆที่ผ่านมามันกลับหน้ากลับหลังครับกลายเป็นว่าสำนักงานใหญ่คือจุดศูนย์รวมกลายเป็นหัวโตอยู่ที่นี่ขาลีบในต่างจังหวัด ต่อแต่นี้ไปจะต้องไม่มีเรื่องพวกนี้นะครับเราเข้าใจว่า สิ่งที่ออกแบบใหม่เนี่ยอนุกรรมการจังหวัดจะต้องมีบทบาทหน้าที่ตามภารกิจที่คณะกรรมการชุดต่างๆโดยเฉพาะกรรมการบริหารได้กระจายอำนาจและมอบอำนาจให้ไปทำเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรที่จะขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับ ท่านตรงไปที่สำนักงานจังหวัดได้เลยครับระเบียบใหม่ก็ได้ออกเรียบร้อยว่าการยื่นขึ้นทะเบียนอย่างไรก็ท้ายที่สุดก็จะต้องไปผ่านอนุกรรมการรับรองในทางทะเบียนเสียก่อน ทะเบียนนี้ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อท่านไปขึ้นทะเบียนเนี่ย คำขอของท่านเนี่ยยังไม่ใช่หมายถึงท่านจะรับการขึ้นทะเบียนนะครับคำขอของท่านคือขอ หลังจากนั้นสำนักงานก็จะบรรจุเข้าสู่การประชุมของคณะกรรมการจังหวัดก็คืออนุกรรมการจังหวัด ซึ่งพอบรรจุเข้าไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะนำไปสู่การพิจารณาว่าอันไหนที่เป็นไปตามมาตราสามสิบเจ็ด อันไหนที่เป็นไปตามมาตราสามมาตราสามหมายถึงท่านขึ้นองค์กรมาตราสามสิบเจ็ดคือขึ้นทะเบียนนั้นนี่เนี่ยนะครับ มันจะต้องสัมพันธ์กันอยู่พอดีถ้าวันนี้หนี้ท่านเพื่อการเกษตรแต่บังเอิญท่านเนี่ย เป็นครูเป็นทหารเป็นข้าราชการตำรวจอันเนี้ย ท่านไม่สามารถมาได้เพราะมันขัดระเบียบข้อสี่แห่งการพูดถึงระเบียบว่าด้วยเกษตรกร ชัดเจนนะครับ ตามมาตราสามเนี่ยคนที่จะมาได้ต้องเป็นเกษตรกรและเป็นบุคคลธรรมดาที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ฉะนั้นเราจึงเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับไม่ใช่เราจะเอาทุกคนมาได้นี่ใช่แต่ตัวไม่ใช่ก็จัดการไม่ได้นะครับขึ้นทะเบียนเขาไม่ได้นี่ต้องเข้าใจจังหวัดเขาด้วยนะครับ ตัวใช่นี่ไม่ใช่ตรงกันข้ามอีก คราวนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของหนี้เนี่ยมันก็จะมีอนุกรรมการจังหวัดนั่นนะครับจะไปดูเบื้องต้นเขาเรียกว่าจะไปทำเรื่องของการอุทธรณ์ให้กับท่านภายในหกสิบวันกระบวนการตอนนี้มันมีวันเวลาเรียบร้อยนะครับที่ผ่านมาอาจจะ ไม่ได้ล็อกไว้ว่าก็ทำยื่นเยอะสามปีสองปีก็ไม่จบแต่วันนี้ กระบวนการทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ยื่นคำขอไล่ไปจนกระทั่งแล้วเสร็จมีระยะเวลาอยู่หกสิบวัน พี่น้องเกษตรกรก็ไม่ต้องกังวลนะครับมันทันเพราะเราพูดถึงอายุความของหนี้เป็นหลักถ้าหนี้เนี่ยเราปล่อยยืดเยื้อไม่ได้ครับ ถ้าวัตถุประสงค์ตรงโดยเฉพาะการประกาศของคณะกรรมการจัดการหนี้หนี้ที่ไม่ต้องอุทธรณ์ก็คือหนี้ที่เป็นหนี้อยู่กับธนาคารเพื่อการเกษตร หนี้กับสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์นิคมสหกรณ์ประมงเนี่ยนะครับท่าน ไม่จำเป็นจะต้อง มีเอกสารเหมือนกับธนาคารพาณิชย์โดยทั่วๆไปนะครับบางทีมีสมุดเหลืองก็มาขึ้นทะเบียนได้แหละครับเป็นอันว่าท่านเนี่ยมีหนี้แต่หลักของมันคืออยากจะรู้ยอดหนี้ก็ขอไปขอใบยืนยันยอดหนี้จากเจ้าหนี้ แต่กับธนาคารพาณิชย์กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ทั่วไปอันนี้ก็จะมีระเบียบว่าก็ให้ไปศึกษาโดยเฉพาะอนุกรรมการก็จะทำหน้าที่ นะครับ บริหารในจังหวัดนั้นๆซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับหนี้สินก็ต่างกันภูมิประเทศต่างกันอาชีพต่างกันอาจจะไม่เท่ากันนะครับก็ก็ให้ไปดูในรายละเอียดฉะนั้นบอกพี่น้องเกษตรกรว่า ให้ท่านเชื่อมั่นในพื้นที่ของท่าน อย่า หลงเชื่อ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลหรือคณะบุคคลทั้งหลายที่ตั้งตัว รับจ้างทำแทนกินยาแทนทั้งหลายเนี่ยว่าสามารถติดต่อ กับ ส่วนงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทุนฟื้นฟูได้ไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหนหรอกครับในกองทุนฟื้นฟูมันมีอำนาจมีหน้าที่เท่ากันครับพนักงานเขาก็มีหน้าที่เขาส่วนงานเลขาก็ก็มีหน้าที่รับเอานโยบายของกรรมการชุดต่างๆไปแปลงเป็นนโยบาย เพื่อจะเป็นข้อสั่งการไปให้สำนักงานจังหวัดได้ปฏิบัติ โดยเท่าเทียมกันนะครับท่านไม่ต้องกังวลครับว่า ถ้าไม่ได้มาสำนักงานใหญ่แล้วจะมีปัญหาขอให้เชื่อมั่นในในรูปแบบ ในขณะนี้ที่ ทั้งคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นนโยบายจากท่านรองนายกท่านจุรินทร์และนโยบายจากคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการจัดการนี้ซึ่งวันนี้เราร่วมไม้ร่วมมือกันหมดครับมิติใหม่ของกองทุนฟื้นฟู รวมไปถึงระเบียบใหม่ๆที่ต้องฝากถึง อนุกรรมการนะครับที่กำลังจะเข้ามาเป็นซึ่งท่านได้ผ่านการรับรองและในวันอังคารนี้ และเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ อ่าเป็นประวัติศาสตร์เลยที่ครั้งนี้เนี่ยจะมีการตั้งอนุกรรมการคราวเดียวครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด จะไม่มีจังหวัดไหนเลยที่จะไม่รับการตั้งเพราะนั้นเกิดพร้อมกันตายพร้อมกันไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องบอกว่าคนโน้นจะเกิดก่อนเกิดหลังพร้อมกันครับวันอังคารนี้จะได้รับการแต่งตั้งทั้งหมดหลังจากแต่งตั้งแล้วคราวนี้ก็ต้องศึกษาฝากอนุกรรมการนะครับว่า สิ่งที่ เราเข้ามาทำหน้าที่แทนเขาไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะไปพิมพ์นามบัตร เพื่อจะไปอวดเพื่อจะไปโชว์นะครับถ้าท่านเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับแสดงว่า มันเป็นชะตากรรมของเกษตรกรรอบใหม่ ผมมีความเชื่อมั่นในอนุกรรมการทั้งหลายที่เข้ามาในตอนนี้ว่าท่านทั้งหลายได้ศึกษาเรียนรู้แล้ว และทางสำนักงานใหญ่เองเนี่ยก็จะ ผมไม่เรียกมันว่าการไปอบรมการไปอบรมแสดงว่าคุณไม่รู้ไง ผมเรียกมันว่าการไปทำความเข้าใจร่วมไม้ร่วมมือต่อการศึกษาข้อกำหนดระเบียบกติกาใหม่ๆที่คณะกรรมการออกแบบซึ่งท่านอาจจะยังไม่รู้วันนี้เราก็จะไปร่วมกันหลังจากนี้แล้วนะครับอาจจะจัดเป็นบล็อกเป็นโซนไป ก็ว่ากันนะครับเพราะนั้นผมมีความคาดหวังกับ อนุกรรมการจังหวัด ว่าวันนี้ปัญหาต่างๆที่สั่งสมอยู่ในพื้นที่นะครับก็ก็จะ ก็จะ ได้รับการ ทำให้กองทุนฟื้นฟูมันสะอาดโดยเฉพาะการที่เราไปทำเรื่องสี่แบ่งรัฐผมเชื่อว่ากองทุนฟื้นฟูมันจะสะอาด ที่ผ่านมา ขออนุญาตต้องพูดย้อนกลับไปเรื่องนี้นิดหนึ่งที่ผ่านมาปัญหามันสั่งสมเสมือนหนึ่ง ช่องระบายเนี่ยมันมีอยู่แค่ จำนวนที่ปริมาตรสิ่งของหรือน้ำเนี่ยนะครับสมมติเป็นน้ำมันจะออกไปได้เนี่ย ไม่น่าจะเกินจาก หนึ่ง หนึ่งร้อยเซน เอาอย่างนี้นะกันเรียกเซนนะนะพี่น้องน่าจะรู้หนึ่งร้อยเซน แต่ปริมาณเนื้อที่มันเข้ามาเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนปริมาณมันก็เลยสะสมสะสมสะสมจนกระทั่งมันล้นล้นเอ่อเข้าไปคืออะไรครับก็คือ ไม่เข้าใจก็ม็อบก็ชุมนุมผมเชื่อว่าต่อจากนี้ไปกองทุนฟื้นฟูจะมีพี่น้องเกษตรกรที่จะมาเสียเวลากับการม็อบการชุมนุมน้อยลง กับการที่เราทำก็กองทุนมันสะอาดถ้าเราล้างทุกอย่างไปคราวนี้ทั้งหนี้ทั้งไรเสนอสี่แบ่งรัฐจบ แล้วก็หนี้ที่เกินสองล้านห้าเราทำให้จบวันเนี้ย การรับขึ้นใหม่เราก็มาทบทวนควรจะรับควรจะศึกษายังไงเพื่อจะให้กองทุนมันสะอาดผมเชื่อว่าน้ำใหม่ที่มาคราวนี้มันจะพอดีกับปริมาณเนื้อที่มันต้องออกไปเมื่อเข้ามาก็ระบายออกเข้ามาระบายออกปัญหาจะไม่สั่งสมเนื้องานก็จะไม่ทิ้งสั่งสมขนาดนี้ ปีนี้นะครับครบปีที่ยี่สิบของกองทุนฟื้นฟูผมว่า ปัญหาทั้งหมดที่สั่งสมเราอนุกรรมการตัวแทนองค์กรเกษตรกร สมาชิกองค์กรเกษตรกร คงจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างจริงจังดูแลกองทุนจะมีหน้าที่ทางนโยบาย ท่านทั้งหลายก็มีหน้าที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ทำให้กองทุนฟื้นฟูมันต้องเป็นที่พึ่งให้กับเกษตรกรรุ่นหลังๆไม่ใช่เราเข้ามาแล้ว วันนี้เรือจะไปท่ายังอยู่ เพราะนั้นท่าจอดเรือที่เนี่ย คนต้องได้มาพึ่งพาได้จอดเรือทุกลำที่จะมาส่งผู้โดยสารที่เดือดร้อนเพราะนั้นอย่าทำให้ท่ามันพังเมื่อเรือไปก็ท่ายังอยู่ครับผมเข้าใจว่าปัญหาพี่น้องเกษตรกรครบ ยี่สิบ ปีทั้งอนุกรรมการทั้งตัวแทนองค์กรเกษตรกรผู้แทนเกษตรกรทุกระดับพนักงานกองทุนฟื้นฟูทั้งหมด จะร่วมไม้ร่วมมือกันในมิติใหม่หลังจากที่อนุกรรมการได้มาเรียบร้อยในวันอังคารนี้นะครับผมมีความคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงในมิติใหม่ไปสู่ทิศทางที่ดีของกองทุนฟื้นฟูครับ